สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะครับวันนี้ ผมจะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันทรคราสบางส่วนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกุมกันบ้าง ก่อนจะรับฟัง ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม ช่องโหรชี้เหตุเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อพัฒนาคุณภาพช่องให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ด้านดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุม สำหรับปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าราศีกุมเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นตัวเอกนะครับเป็นพระเอกของเรื่อง สำหรับปรากฏการณ์ครั้งนี้ แต่กฎนะว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ชาวลัคนาราศีกุมเลือกโฟกัสละเพราะว่าณปัจจุบันนะครับ ราหูซึ่งเป็นดาวตนุนะ เข้ามาอยู่ที่ภพกระดุมพระ นะครับ ได้กฎเกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าศูนย์พาหะศูนย์พาหะเนี่ยเขาเรียกว่า ลักษณะของราหูนำไป ราหูนำไปเปรียบดังรถก็ได้ นั่งรถพาไป แต่ อยู่ที่ บุคคลละว่า เลือกโฟกัส ถูกทางไหมนะครับ หากโฟกัสเป้าหมายดีๆเนี่ยแล้วเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับความสำเร็จความเจริญเนี่ยตั้งตารอแล้วนะครับเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่จะเข้าไปพบเจอสังคมเพื่อนฝูงพูดคุยในเรื่องของธุรกิจนะครับความเป็นไปได้ สำหรับเรื่องของการหาเงินหาทองการลงทุนระยะยาว ยิ่งถ้าหากชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะครับเกี่ยวข้องกับพวก งานด้านการเดินทางเช่น ธุรกิจออนไลน์ที่ต้องมีการเคลื่อนไหวมีการขนส่งมีลูกค้าเข้า มาดูในช่องเรามาดูในร้านเราเนี่ยนี่เป็นลักษณะของความไม่หยุดนิ่งเป็นการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะเคลื่อนไหวในระบบออนไลน์ไม่หยุดนิ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างให้คุณมากกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คือภพที่เกิดเรื่องราวเนี่ยคือภพกระดุมพระกระดุมพระเนี่ยหมายถึงเงินนะครับทรัพย์สิน ทรัพย์สะสมต่างๆเนี่ย แล้วธรรมชาติเดิมของราหูเนี่ย ท่านเป็นลมใหญ่เพราะฉะนั้น ถ้าโฟกัสไม่ดีวางแผนไม่ดีเนี่ยการเงินรั่วไหลนะ ยิ่ง ราหูก็จะไปทำ เงาเข้าไปปกคลุมดาวจันทร์ซึ่งจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริอยู่แล้วอริเนี่ยก็หมายถึง ปัญหานะปัญหาเรื่องเงิน ใช้จ่ายออกไปโดยที่ ไม่ได้เป็นประโยชน์นะเนี่ยทีนี้ต้องระวังรวมไปถึงเกี่ยวกับระบบความคิดฮอร์โมนต่างๆตรงนี้เศร้าหมองได้ง่ายต้องโฟกัสดีๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องระมัดระวังเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับ พาตัวเองนะไปลุ่มหลงมัวเมาเข้าสังคมแล้วก็ไปดื่มหนักอันนี้คือด้านเสียนะถ้าโฟกัสไม่ดีเนี่ยมันก็จะไหลลงมาทางนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดมีโอกาสโดนจับผิดนะ เพราะณปัจจุบันเนี่ย ปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยพุธไปร่วมด้วยนะพุธอยู่ตรงข้ามนะครับพุธอยู่ตรงข้ามที่ราศีตุลทีนี้ตรงราศีตุลเนี่ย ดาวพุธไปสถิตเนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์พิเศษก็คือ เป็นพินทุพินทุก็หมายถึงจุดร้าวจุดอ่อน จุดที่มีปัญหาตรงนี้ก็ต้อง พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะก่อนจะพูดอะไรก่อนจะตกลงกับใครนะครับ มิฉะนั้นจะนำมาซึ่งปัญหาในภายภาคหน้าได้นะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของลมนะครับลมในกายปั่นป่วนนะครับ มีโอกาสท้องอืด ท้องผูกได้ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ทกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนหาสิ่งที่คิดว่าเราสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วโฟกัสลุยให้เต็มที่ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมตั้งใจนะครับ เรามีเวลา6เดือนนะครับนับจากนี้เรียนรู้ พัฒนาต่อยอดคลั่งไคล้กับมันนะครับปีหน้าดาวการเงินการงานความสำเร็จเนี่ยได้กฎเกณฑ์ที่แข็งแรงมาก จังหวะมาแล้ว คว้ามาครอบครองให้ได้กันนะโชคดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม